โชคดียังมีลมหายใจให้เราได้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ลูกๆทั้งหลาย เราได้สูดลมเข้าไปในปอดในร่างกายกี่ครั้งแล้ว ตั้งแต่เช้ามา ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ย เราได้กลับไปดูจิตดูใจของเราไหม เห็นร่างกายของเรานะ มันอุทธร เห็นจิตใจมันโหยหาความสงบบ้างไหม ถ้าเราเศร้าขึ้นมาผิดหวังน้อยใจนี่นั่นนี่แหละ เรียกว่าจิตใจของเราเขาเรียกร้องนะ เรียกร้องให้เราพาเขาสงบ พาเขานะเข้าสู่ความวิเวก ถึงแม้เราจะอยู่กับหน้าที่การงานในครอบครัวหรือในหน่วยงาน ถ้าหัวใจของเรามันเรียกร้อง มันเศร้าโศกเสียใจ มันน้อยใจหรืออะไรขึ้นมา มันเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาเนี่ย เรียกว่าจิตใจของเราเข้าโหยหาความสงบ เข้าโหยหาให้เราเนี่ยนะเข้าไปสนใจนะ จิตและสตินั่นเองนะคะ เพราะเขาฟุ้งซ่านอยู่ข้างนอกมากเกินไปแล้วมันจะหมดกำลัง มันจะท้อแท้ มันจะห่อเหี่ยว มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีแต่เรื่องลบอะ ความคิดลบทั้งหลาย ถ้าเราส่งจิตออกเนี่ย ความคิดลบหรือทุกเวทนาจะเกิดขึ้น มีลูกถามว่าทุกเวทนา หรือเวทนาหยาบเนี่ย หมายถึงที่ร่างกาย เวทนาละเอียดหมายถึงที่จิตใจใช่ไหม แม่ก็บอกไม่ใช่ เวทนาหยาบก็เกิดทั้งร่างกายและจิตใจนั่นเองนะคะ ในร่างกายก็คือความเจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานทั้งหลาย ความไม่สบายกายไม่สบายใจนี่แหละ เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเวทนาหยาบหมดเลยนะคะ ในจิตใจก็เหมือนกัน ถ้าเราเกิดความโกรธความโลภความหลงความปฏิฆะขัดเคืองขึ้นมา ความไม่พอใจขึ้นมานี่แหละ เป็นเวทนาหยาบหมดเลยนะ ส่วนเวทนาละเอียดเนี่ย มันจะเป็นพลังงานสั่นสะเทือนนั่นเอง เป็นพลังงานที่สุขสบาย เป็นพลังงานที่อ่อนเบาสบาย ทำให้เจ้าตัวชอบ ทำให้คนที่เป็นเจ้าเรือนนั่นน่ะชอบ ต้องการอีก ปรารถนาอีกนะคะ เกิดกิเลสตัณหานะ เกิดจากเวทนาละเอียดนั่นเอง เรียกว่าสุขเวทนานะคะ ส่วนทุกเวทนาหรือเวทนาหยาบเนี่ยไม่มีใครต้องการหรอก จะทำให้เปิดปฏิฆะขัดเคืองโทสะผลักไสนะคะ เป็นวิภวตัณหาไปนะคะ ไม่ต้องการนะคะ ไม่ต้องการ ไม่อยากได้ ไม่อยากมี ไม่อยากเป็นในเรื่องตรงนั้น ไม่อยากได้ความเจ็บป่วยทุกข์ทรมาน ไม่อยากมีหนี้มีสิน ไม่อยากให้ใครตำหนิติเตียน ไม่อยากให้ใครดูถูกดูแคลนด่าทอหรือเอารัดเอาเปรียบพวกนี้แหละ เป็นวิภวตัณหานะคะ ส่วนภวตัณหาก็คือหลงภพนั่นเอง หลงความสุขสบายในภพ หลงกิน หลงนอน หลงกาม หลงเกียรติ หลงเงิน หลงทรัพย์สินเงินทอง นี่แหละนะ ความหลงนะคะ หลงว่าข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อ หลงว่าข้าเนี่ยทุกคนเอาใจทุกคนก้มหัวให้นี่แหละมันจะทำชั่วได้ง่ายนั่นเองความหลงนี่ทำให้เราทำชั่วได้ง่ายมันเหลิง หลงและเหลิง เหลิงแล้วก็ทำอะไรตามอำเภอใจ คำว่าอำเภอใจก็คือคิดชั่วออกมาก็จะพูดชั่วทำชั่ว นะคิดไม่ดีอยากจะจับจ้วงล่วงเกินคนอื่นด้วยมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามก็ทำขึ้นมาเลยโดยไม่เกรงกลัวต่อบาป เพราะว่าทุกคนก้มหัวให้ทุกคนไม่กล้า ที่จะคัดค้านนั่นเอง จะพูดอะไรทุกคนก็ก้มหัวให้หมดเลยนั่นแหละคนจะเหลิงจะหลงนะคะ เรียกว่าหลงภพ ใครที่หลงภพอันตรายมาก ลงสู่อบายแน่นอน ถ้าใครไม่มีสติสัมปชัญญะนะ หลงภพเมื่อไหร่เลยลงอบายเลย <coughs> เพราะคิดแต่ไม่ดี <coughs> คิดแต่ทางลบคิดแต่ว่าข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อข้าเป็นหัวหน้าข้าเป็นประธานข้าเป็น ผู้ใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นำทัพ ใครๆก็ยอมรับไม่มีใครกล้าตำหนิติเตียน แม้แต่เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องฆ่าเรื่องแกงก็ไม่มีใครทำร้ายได้ทำอะไรได้นั่นเลยเพราะว่าหลงนั่นเอง หลงยศถาบรรดาศักดิ์หลงตำแหน่ง หลงอำนาจ วาสนา ขณะที่หลงนั้นอบายภูมิกำลังครอบครองอยู่ จะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน ครบวงจรเลย หลงทำชั่ว หลงโหดร้ายจะฆ่าจะแกล้งใครก็ได้จะสั่งฆ่าสั่งแกล้งใครก็ได้ จะเอารัดเอาเปรียบใครก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าหลงอำนาจวาสนาบรรดาศักดิ์ อบายภูมินะคะต้องกำลังหล่อเลี้ยงอยู่ อาหารของมันคืออบายภูมิ นะโหดร้าย <coughs> ทั้งต่อคนต่อสัตว์นั่นแหละนะ ส่วนมือไวก็คือเอารัดเอาเปรียบคดในข้องอในกระดูก ช่อราดบังหลวง นะคะคอรับชั่น เอาเปรียบทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือขโมยตรงๆเลยนี่นะ ลักฉกชิงวิ่งราว นะคะดูดเงินดูดทองมิจฉาชีพแก๊งคอเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้ เป็นผิดศีลข้อ2บกพร่องศีลข้อ2หมดเลย เกิดชาติไหนๆก็ยากจนข้นแค้นยากจนข้นแค้น อัตคัดขาดแคลนไปอยู่ในดินแดน นะอัตคัดขาดแคลนแห้งแล้ง แห้งแล้งทั้งวัตถุธรรมชาติวัตถุปัจจัยธรรมชาติแห้งแล้งทั้งน้ำใจคนแห้งแล้งทั้ง วัดปัจจัยสี่ทุกอย่างนะคะ จะอยู่ในความแร้นแค้นลำบาก จะกินก็ไม่ได้กินจะนอนก็ไม่ได้นอนนั่นแหละจะอยู่จะกินจะใช้ยังไงก็ไม่ได้นอน เป็นทุกขติภูมินะคะในโลกมนุษย์นี้นะ ถึงแม้จะเกิดมาเป็นคนนะคะนั่นแหละได้เป็นแค่คนแต่จิตใจเสวยทุกขติภูมิเลย นะคะแล้วศีลข้อ2นี่ก็อันตรายนะคะศีลข้อ1นี่ทำให้ร่างกายพิกลพิการป่วยบ่อย ไม่สมประกอบนะคะถ้าใครบกพร่องในศีลข้อ1นี่แหละเพราะหลงภพนั่นเองหลงภพขณะเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์หลงภพคนอื่นกลับกลานหลงลืมตัวทำชั่วได้ทุกอย่างทำชั่วในทางศีลห้านี่แหละโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปุดหมดสตินี่แหละ ใจเร็วก็คือไม่ซื่อสัตย์ นะคะไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตนเองเอารัดเอาเปรียบนะคู่ครองคนอื่น เอารัดเอาเปรียบนะคะคนของคนอื่น ถ้าไม่ใช่ลูกไม่ใช่ครอบครัวตนเองก็เอารัดเอาเปรียบนะคะ นะ กระทำชำเราหรือข่มขืนใจข่มเหงใจทั้งร่างกายและจิตใจดังที่เป็นข่าว นะ นั่นแหละทั้งข่มขืนทั้งฆ่าทั้งจ้างวานทั้งอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็อันตรายนะคะเกิดมาภพไหนชาติไหน นะก็เป็นผิดเพศผิดพันธุ์นะคะทำให้เพศ ไม่สมประกอบนะคะทำให้เป็นกามโรคนะคะโรคเกี่ยวกับกาม นะคะทำให้ อวัยวะทั้งหลายเกี่ยวกับเพศไม่สมประกอบนั่นเองนะคะอันตรายมากแล้วก็จะไม่ได้รับความซื่อสัตย์จากคู่ครองในชาตินี้ด้วยหรือชาติไหนๆก็แล้วแต่ นี่แหละเขาเรียกว่าใจเร็วนะคะก็มีผลอย่างนี้ ถูกทำร้ายจิตใจนะถูก นะหักหลังถูกนะนอกอกนอกใจเป็นผลกรรมหมดเลยนะ ไม่ใช่มันบังเอิญนะมันเป็นผลกรรมหมดเลยเพราะว่าเราทำมานั่นเอง ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือศีลข้อ4พูดปดพูด คำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อรวมกันแล้วนะคะเป็นวจีกรรม4อันนี้ก็อันตรายมากนะคะ ทำให้คนในครอบครัวเข้าใจผิดในสังคมเข้าใจผิดในหน่วยงาน นะแม้แต่ทั่วโลกนะคะบิดเบือนความจริงนั่นเอง จะเป็นข้อความจะเป็นเสียงจะเป็นภาพประกอบ แล้วก็เป็นการบิดเบือนความจริงนะคะศีลข้อ4รวมแล้วทำให้ ขยายเป็นวงกว้างก็คือขาดความสงบไม่มีความสงบร่มเย็นในสังคมนั้นๆถ้าหากว่าเราบกพร่องในศีลข้อ4นะคะ เพราะว่ามันบิดเบือนหมดเลยมันไม่เป็นความจริงนะคะพูดคำมันเป็นคำหยาบพูดคำโกหกคำส่อเสียดและก็เพ้อเจ้อ ทุกอย่างไม่ดีสักอย่างไม่มีสัจธรรมความจริง ไม่รู้อะไรคือความจริงนั่นเองนะคะทำให้คนเข้าใจผิดอันตรายมากเป็นวงกว้าง และสุดท้ายก็คือหมดสติก็คือปกติพระพุทธองค์ให้เราฝึกสติในสถานทั้งสี่ ให้มีสติอยู่ในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแต่เราไปดื่มแอลกอฮอล์ไปดื่มเครื่องดองของเมาเร่งให้เราหมดสติไวอันนั้นแหละหมดความเป็นคนเลยนะคะไม่ใช่หมดความเป็นคนหมดความเป็นมนุษย์ เข้าสู่ความเป็นคนก็คือปนอยู่ในนั้นเดรัจฉาน อสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอยู่ในนั้นเลยนะความเป็นคนนั่นแหละถ้าคนนี่ยังไม่มีศีลนะแต่ถ้ามันมนุษย์นี่มีศีลห้าแล้วนะคะเรานับที่ศีลห้าขึ้นไป ศีลห้าศีลแปดศีล10 227 311 ถ้าเรามีศีลก็ถือว่าเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะจะเป็นศีลข้อไหนก็แล้วแต่ ศีลนักบวชก็ศีล8ศีล10 227 311ถ้าปฏิบัติจริงๆนะ แต่ถ้าเอามานับเฉยๆแต่จิตใจยังไม่มีศีลก็เป็นแค่คนหรือเป็นแค่เดรัจฉานนั่นเองนะคะ นี่แหละนักบวชบางรูปบางนามก็โอ้ย ทำอะไรที่ ประจานความโง่ของตนเองนะคะมาร้องห่มร้องไห้ บอกว่าไม่มีใคร นะเข้าข้างตัวเองต่อสู้คนเดียวนะคะเป็นนักบวชเป็นพระ ประจานตัวเองออกโซเชียลเลย ว่าต่อโดดเดี่ยวเดียวดายต่อสู้คนเดียว นะคะต่อต้านคนตื่นธรรม นี่แหละประจานความโง่ของตนเองนะคะ ทั้งที่นักบวชนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีสติปัญญาญาณสั่งสอนจิตวิญญาณของ ประชาชนทั่วไปเพราะเรามีหน้าที่ เรามาบวชเป็นพระกินอาหารข้าวปลาอาหารใช้ปัจจัยสี่ของชาวบ้านเราจะต้องทดแทนก็คือสอนศีลสอนธรรมแต่เรามาพากัน มาประกาศตนเองนะคะค้านคำสอนพระพุทธเจ้า ค้านพระธรรมความจริง ในประจานตนเองยังมา ตัดพ้อต่อว่าร้องไห้ออกโซเชียลว่า ต่อสู้อยู่คนเดียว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 ดายไม่มีใครเห็นใจนึกว่าใครจะเห็นใจไม่มีนะใครจะสมเพชนะ พวกเราสมเพชกันจริงๆเลยนะคะแม้แต่เด็กอนุบาลยังสมเพชเลย คำสอนพระพุทธองค์ให้ทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสแต่อันนี้ ไม่มีสักข้อเลยนะคะยังมาเรียกร้องความสนใจเนี่ยพวกเราตื่นนะ คนตื่นธรรมมาชวนให้เราตื่นจากความหลงว่า สิ่งลี้ลับ ภูตผีปีศาจมีจริงสิ่งอะไรที่เขากุขึ้นมามีจริงใครที่ไม่ไปเซ่นไหว้ไม่ไปเสียเงินเสียทองตรงนั้นจะต้องได้รับการสาปแช่งอะไรพวกนี้พอคนตื่นธรรมมาชวนให้เราตื่นจากตรงนี้เรียกว่าตื่นธรรมนะ ตื่นจากความหลงนั่นเองนะคะพอตื่นกันแล้วทุกคนต้องมารักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาปัญญานะ อย่าตื่นอย่างเดียวนะลูกต้องมาอยู่กับลมหายใจด้วยนั่นเอง ขั้นสุดท้ายเราต้องมาอยู่กับลมหายใจมาตัดกิเลส นะคะบาปอกุศลของเราที่เราสะสมมานานนั่นแหละ ตอนที่เราหลงนั่นแหละนะคะ ถ้าใครตื่นขึ้นมาแล้วก็มาฝึกนะคะอานาปานสติและวิปัสสนาเป็นขั้นสุดท้ายนะลูกนะ ตื่นจากอาจารย์เบียร์จากคนตื่นธรรมมาแล้วให้ทุกคนไม่ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นก็คือไม่กลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นที่เขาเอามาขู่ที่เขาเอามาหลอกลวงนะเสียเงินเสียทองเสียเนื้อเสียตัว เรารู้แล้วว่าไม่เป็นความจริงมันเป็นความเชื่อ พอเรามารู้ความจริงแล้วที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ก็คืออยู่ในทานศีลสมาธิปัญญาโดยเฉพาะอยู่ในอานาปานสติและวิปัสสนาจะหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริงนั่นเอง ลูกๆทั้งหลายพอตื่นธรรมแล้วตื่นตัวตื่นตนแล้วให้มาเจริญอานาปานสติให้มามีสติอยู่ในฐานทั้งสี่อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมและลูกจะอิสระจากทุกข์อย่างถาวรเลย นะถึงแม้ไม่ตายก็จะมีความสุขในอิสระในชีวิตนี้นะคะ และถ้าเราหมดอายุขัยก็เข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนั่นเองนะคะขอให้ลูกทุกคนจงโชคดีค่ะ